ก็สวัสดีครับผมจากร้าน tjautomax นะครับ ก็วันนี้ยามบ่ายนะครับผม วันนี้ปิดเร็วนิดนึงนะครับสามโมงแล้วก็แยกย้ายนะครับผม
แหมนึกว่าจะขายคันนี้เลย
<laughs> โอเคครับผม
City
City นะครับ ตัวปีประมาณ สองพันสิบสี่ สิบหก นะครับ
ที เจ Auto Max and Car พูดให้มันถูกสิวะ
อืมไอไอไอ
ช่วงนี้จะเปิดโชว์รูมเดี๋ยวจะมีฉลองเปิดโชว์รูม เดี๋ยวคอยดูประมาณอีกสักสองสัปดาห์
อ๋อเขาลูกน้องไม่เลี้ยงอะไรครับ
บาร์บีคิว
<laughs> อ๋ออ๋อที่บาร์บีคิวก็ได้ครับผม
ไม้ละยี่สิบ
<laughs> เอาบาร์บีคิว โอเคครับผมลูกค้าคันคันนี้นะครับผมจากเดิมเป็นล้อกระทะนะครับผมก็ถึงหมดอายุการใช้งานแล้วนะครับเลยมาจัดเป็นแม็กพร้อมยางนะครับผม Bridgestone นะครับ Ecopia อี พี สามร้อยครับตรงรุ่น แต่สเปคก็ใหญ่นิดนึงนะครับผมหนึ่งแปดหกสิบสิบห้านะครับผม นี่คือได้หน้ากว้างก็เตี้ยลงนิดนึงนะครับ สวยๆนะผมก็เป็นล้อ City ตัวเอ่อตัวรองท็อปตัวปีสองพันสิบ ห้าสิบหกครับ โดยรวมประมาณนี้นะครับผมนี่ ถ้าลูกค้าสนใจชุดนี้โทรมาสอบถามได้นะครับผมที่เบอร์ใต้ข้างล่างนะครับ นี่หรือทัก ไอ ดี ไลน์ผมทิ้งไว้ให้ก็ได้นะครับผมโดยรวมประมาณนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ